นับว่าเป็นเกียรติแก่บรรดาสาวๆ BLACKPINK เมื่อสี่สาวอย่างเจนนี่ จีซู ลิซ่า โรเซ่ ได้รับเกียรติเข้าร่วมงานเลี้ยงที่พระราชวังบักกิงแฮม ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งมีรายงานว่า BLACKPINK ได้รับเชิญจากรัฐบาลอังกฤษโดยตรง เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ทั้งนี้กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ สาม ได้ออกมาต้อนรับสี่สาวด้วยพระองค์เอง พร้อมเอ่ยชื่อสมาชิก BLACKPINK กล่าวสุนทรพจน์ชื่นชมสาวๆว่า BLACKPINK เป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งที่เห็นคนหนุ่มสาวของเกาหลีตระหนักถึงปัญหานี้ เราขอปรบมือให้เจนนี่ จีซู ลิซ่า โรเซ่ หรือที่รู้จักกันดีในนาม BLACKPINK สำหรับบทบาทของพวกเขาในการส่งสารเรื่องราวความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมให้ผู้ชมทั่วโลกในฐานะทูต เรารู้สึกชื่นชมที่พวกเขาสามารถให้ความสำคัญกับเรื่องสำคัญเหล่านี้ไปพร้อมๆกับการเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก
It is especially uh, inspiring to see Korea's younger generation embrace the cause. I, I applaud Jennie, Jisoo, Lisa and Rosé, better known collectively as BLACKPINK, for their role in bringing the message of environmental sustainability to a global audience as ambassadors for the U K's presidency of COP twenty-six and later as advocates for the U N Sustainable Development Goals. I can only admire how they can prioritize these vital issues as well as being global superstars.